ให้คนเขาหรือเปล่า
เลยว่าจะเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับเมื่อนี้ เข้ามาอยู่ที่ ข้างปั๊มปตทนวนครเด้อพี่น้องเด้อฝนตกครับพี่น้องฝนตกตั้งแต่เที่ยงหอดบ่ายโมงครับตกหนักตกชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศ เหลียวบางหนาวแล้วครับผมเอาไปพอกับพระเอกเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับมาพระเอก
เทียบเอกครับผม
นี่
เทียบเอกเดี๋ยวมื่อนี้เดี๋ยวพระเอกสิพา ไปเบิ้งว่าขี่ตมหลายมาไหน ไปบ้าง
แม่จ้า
ไปบอกเพื่อนด้วย
พี่น้องฝนเศร้าตกเลยเด้อ แล้วก็ตอนนี้ ดินแห้งแล้วนะครับเหมาะที่จะมานั่งเบิ่งหมอลำกันเสียเหลือเกินมื้อนี้คำผุนร่วมมิตรของเฮานำ ทีมงานเกือบ300ชีวิตพี่น้อง มาเบิ่งระบบไฟแสงสีเสียง
ฉายายังฉายายัง
ฉายาใช่ก่อน
เพราะฉายาครับคุณอ่ะ
อ๋อเต้ยโสตายครับ
เจ้าต้องบอกเสียงนี้จ้ะ
เต้ยโสตายเลยนะครับค่ำคืนเมื่อคืนนี้ก็เต้ยกันเกือบตายเลยนะครับ โอ้ยมวนเซียนกัน
มื้อนี้สคริปต์หนักก็มาขึ้นนี่บอกไว้เลยว่าสคริปต์มื้อนี้หนักก็มาขึ้นนี่
เป็นห่วงแต่นักดนตรีพ่อ
บ่ไปยังครับ
บ่ได้เศร้าเลย อันมือหนึ่งตีของมือหนึ่งเหี่ยวไปนะ สุดยอดอีหลี
เอาพระเอกเอ็มครับพระเอกเอ็มเอาพระเอกเอ็มฝากพี่น้องเด้อฝากพี่น้อง
เชิญชวนพี่น้องนะครับ
เอาเล่า
เชิญชวนพี่น้องนะครับนวนครปทุมธานีนะครับ
ร้องเพลงอย่างกับนวนครได้บอกก่อน
ลาเธอที
ลาถิ่นคนจรนวนคร
เอาเด้า
ลาถิ่นคนจรนวนครที่เคยเคียงใจ อดีตสาวโรงงานแฟนอาย ได้งานใหม่แล้วไปลาปลา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าฟังเลยเดี๋ยว
ถ้าแม่น
ได้สำนีแล้วครับ
ถ้าแม่นสาวเฮ็ดงานนวานี่ลาออกไปอยู่น้ำเลย
เอาเดี๋ยว เบ็ด
สวัสดีครับผมเป็นธีรวัฒน์นะครับ
บอบ้านบางหลายจะมีเพลงยังไงพี่น้องมีเกี่ยวกับนวนครบ่
นครบ่ครับ เอากับมิตรพระเอกเอ็มร้องไปแล้วนะครับ
ลาถิ่นอุบล มาส่งสาวนวนคร เดี๋ยวให้ลูกๆให้เบิ้งบรรยากาศนะครับว่าพื้นที่มันเป็นยังไงนะพี่น้องบอกได้เลยว่าตอนนี้สบายมากสบายมากเบิ้งหันได้เบิ้งข้างหน้ากันได้ครับพ่อน่ะทำไมหนองแล้ว โอ้ล่ะ เริ่มฮอนแล้วเริ่มฮอนแล้วไปไปเดี๋ยวเบิ้งลูกหลังไปที่หลังเอาหลังไปที่ก่อน
หลังไปที่ก่อนนะครับ
พาไปเบิ้งดูเพจนั่งเอกเขาไปยังไง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง พี่ทีมงานนะครับทีมเบื้องหลัง
ไอ้สอนนำเลย
มาพี่น้องนี่ครับอันดับแรกมาเบิ่งเลยข้างในมีหยังครับ
งูตัวนี้ครับพี่น้อง
สายไฟ โอ้ยไป
ครับตามยายสอนมาเลยครับ
นี่ครับนี่ใต้เข้า ถึงเขาบอกเป็นที่นี่
ครับ
วัดแต่ถ้ามันเป็นของหลายมันก็คิดเสด็จมา
ครับมาเบิ่งเบื้องหลังเข้าครับแผนกเสียบครับแผนกเสียบ
เป็นตะหนักนะครับเนาะ ครับขนเยอะ
เสียบขนเสียบขนนะครับผู้ใดเฮ็ดขนล่วงกับเบิ่งเอา ทีมงานเฮาคัดกันแล้วครับ
มื้อนี้เป็นจังไดนะครับคนเกียบเต็มเลยบ่ครับ
คนหลายบ่คนเสีย คนหลายบ่คนเสีย
ว่า
ตา ไปได้ละ โอ้ ไม่ยังพระเอกเขาก็ยกได้ เขาอยากได้ภาพเร็วๆไปยกไปนั่งเร็ว
ไปครับ
โอเคไปทางไหนต่อครับ
ไปใส่อีก ไปเบิ่งขี้ตมมา
ไปเบิ่งโล่งขั้วโล่งขั้ว
โอ้ยไปเบิ่งโล่งขั้ว มื้อนี้มีหยังกินแน่เนาะไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปว่าโล่งขั้วกับมันจะได้กินข้าวพร้อมได้บ่ครับ
จะมารถจากวันเดมิตนา
นี่ไอ้พอดครับนี่ครับไอ้พอดครับ
ผมสวัสดีครับ
ตลกปุรมคู่ครับนี่อยู่กับวงการหมอลำมาหลายสิบปีนะครับ
ผู้ใดตลก
บ่ท่านเห็นเงินผู้เฒ่าครับ บอกพี่ชื่อเจ้าเพื่อนเฒ่าเนี่ย อ๋อนี่ นางเอกสาวเฮาได้ยังกิน
ใส่ฟิลเตอร์ป่ะค่ะ
ใส่บ่เป็น
โอ้ยเอาอ่ะ
เดี๋ยวใส่ให้ก่อน
มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
ติวติวติว
ติวติวติว
มาแล้วครับนี่ครับแผนกขั้วเฮาพี่น้อง สะอาดสะอ้านครับนี่โดยเฉพาะ กระทะนี่ครับ ไข่ดาวครับพี่น้องนี่ไข่ดาว
วันนี้เมนูอะไรครับแม่
วันนี้เป็น
นี่ครับ
อะไรวะ
แม่
บินแกงไก่หน่อไม้
พริกแกงไก่หน่อไม้
ไข่ดาวนะครับ
พิเศษครับ
หอมพี่น้อง
วงข้าวปุ้นเฮาที่พิเศษครับเพราะว่ามีไข่ดาวให้ตลอด
กินไม่กินก็ต้องกิน
ต้องกินนะครับ
แต่อร่อยแน่นอน
อร่อยพี่น้องเห็นหลายๆจริงๆครับบกเกินทุ่มหนึ่งเกลี้ยงครับ
ยัวอย่าว่าทุ่มหนึ่ง
จังน้อยนี่แล้ว
6:10
<laughs>
ท่านบอกว่าปล่อยดิปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับ ครับ
นี่ข้างหลังครับข้างหลัง
ไม่เป็นนางเอกจูนแล้วมีการ
ไปเบื้องข้างหน้า
บอลมาอยู่
พ่อนี่ครับ พ่อนอนตื่นหรือเปล่าครับ
นอนจะตื่นครับ ยกออกแห้ง
อีพ่อเราเป็นคนต้องพักผ่อนใส่เสียงครับ มือหนึ่งมี24 ชั่วโมงอีพ่อนอน26 ชั่วโมงครับ ไม่ได้อีกกัน นี่มาช่วย ไปอันเฮ็ดสกู๊ปกันพ่อ นี่ครับผมออกจากคุกมาใหม่ๆเลยครับ
โอ้โหเสีย นะครับ
อันนี้เต้นพระเอกเอ็มกับทีมงานตอนนี้
เปลี่ยนทีมงานครับ
แนะนำ
ทีมงานครับผม
สายห้าฟังนี้เลยฟังนี้เลย
เอาจะเถียงกันไหมล่ะ
แม่นมแม่นม
แม่นุ่มครับแม่นุ่มกำลังตัดชุดครับ อันนี้พ่อลุงพระเอกครับ
แม่นมกำลังตัดด่างนะครับตัดแหบอกแม่นม
มันซับซ้อนสีขาวมันมาเกลียดได้ถือตะบนไหนตัดแนมถิ่มด้วยพี่น้อง
เราเห็นปลาลูกคอกอยู่ข้องนั้นแล้วว่าสิไปใส่ด่างเอาปลาลูกคอก
เฮ้ย ระวังเด้ออีกเดือนนี้อีก29งานเนี่ย
ไหนก่อน
จงไว้เนี่ย
โอ้ยหลายอยู่หลาย หลายชุดโคตรได้ออกซ้อมฉากกับแยกเลยพี่น้อง
ไปทางหน้าประมาณนี้
ไปเบื้องข้างหน้าดีกว่าครับ
ไปเบื้องข้างหน้า
ข้างหลังก็สิประมาณนี้
ข้างหลังครับข้างหลังอะไร
พี่น้องเบิ้งทั้งคุณ ทีมงานคำพุนเฮาบ่เคยตกต่ำครับ
เป็นเสียงก็ไปอยู่ทางสั้นสูง
ถ้ามันตกลงมากเขาเอิ้นตกสูง บ่เคยตกต่ำ
อันนี้มินิมาร์ทประจำวงนะครับ อ้าวมาขอพิธีกร
อย่าลืมบะหมี่
สาวสวยครับ
อย่าลืมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะขายดีมากเลย ตอนตี 1ตี 2มันเริ่มหิวนะ
มันบ่มีอันร้านส่งแม่ของไปหา
ที่จะอะไรบ้าง
วันนี้ก็เลยมีอยู่แต่ว่า
บ่หลาย
บ่หลาย
เอามาไว้
มาก่อนได้ก่อนครับ
เลยมาก่อนเลยก่อน
กอลิ
นี่กอลิ
พิธีกรสาวสวยประจำทีมงานนะครับ นอนอิ่มไปมื้อนี้
อิ่มค่ะฝนตกจนก็รับตื่น
ยังว่า
ฝนตกจะจอดรถ
เพราะว่าฝนตกแต่มาหอดผมก็รับรู้เรื่องว่าฝนตก
นี่มันรถกัน
พี่น้องครับ พี่น้องครับผมมีความอยากจะบอกพี่น้องว่าเข้าสิไปดีหรือบ่ไปครับเพราะว่าอุจจาระตมเยอะมากเลยขวามือเรา ไปไหมลูก
ไปทางพี่ดี
เปลี่ยนแผนครับ พี่น้องครับจริงๆมันไม่จืดนะครับแต่ว่าถ้ามาติดลมฝั่งนี้อย่ามานะ
ลมมากไปว่าไร
ฮอดเพชรบูรณ์เหรอครับพี่น้อง ลมสัก
ได้เป็นช่องไหน
ได้อันนี้ย่างอะไรอยู่
สบายมากครับ
ดินแข็งดินแข็ง
ส่วนมากเพื่อนเพิ่นเป็นหินอยู่
ต้องได้ยับสังกะสีด้วยเนี่ย หน่อยพวดเอาออกฟ้องไปเลย
ผมก็ว่าหน่อยดิ หน่อยนี่เพิ่นว่า5,000เพิ่นว่า5,000ซ้ำนี่ก็เต็มแล้วนี่5,000
ยืนบ่
แม่น
โอ้ถ้ายืนได้
ยืนอะไร
บ่มีผู้ใดปูสารนั่งแล้วนะว่า
เก้าอี้โอ้
ห้ามเตยอย่างเดียว
เตยอย่างเดียวเตยสัวตาย
เตยอย่างเดียวครับวันนี้
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆครับพี่น้องนะครับฝากไปเนาะคืนนี้ครับคุณพ่อแจ้งมาแล้ว1 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงที่2รถประมาณ
แม่ครับ
เต้ยสัวตายกับคำผุนร่วมมิตรวันนี้เข้า3คนและก็ทีมงานของคุณร่วมมิตรลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ